อันนี้คือหมดจากวัดนานแล้วนะพี่ ตั้งแต่ปี54แล้ว เนี่ยผมไปประมาณปี55 56ยังพอมีให้เช่าอยู่นะครับ หายาก ครับรุ่นแรกๆเลยมั้งเป็น ปกมะขามรุ่นแรกของครูบาอริยชาติ จุดนี้นะ ชุดนี้นะ800นะพี่รวมส่ง อยากได้อะไรถามนะพี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูทุกอันนะ ส่วนปกองค์นี้เป็น เนื้อโลหะนะพี่ชุบทอง นะ